สวัสดีครับ ร้าน PK Ink Shop ซ่อมคอมพิวเตอร์เอกชัยบางบอนนะครับผมคอมพิวเตอร์ วันนี้จะมาให้ดู เครื่องอีกรุ่นนึงนะครับพอดีลูกค้าไป ซ่อมมาแล้ว ประกอบอะไรไม่ครบนะครับ สปริงดึงกระดาษ ดึงสายหัวพิมพ์ลังไว้ครับหลุด แล้วก็ จะมีสาย encoder ตัวนี้ครับสายผิด สายบิด น่าจะเสียใช้การไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เอามาซ่อมที่ร้านนะครับผม นี่คือสาย encoder นะครับตัวนี้ ตรงนี้จะมีสปริงอยู่ตัวนึงนะครับ สปริงรั้งเวลา รั้งให้สายพาน ลากหัวพิมพ์ตัวนี้มันตึงตัวนี้มันหย่อนนะครับเนี่ยมันหย่อนใช้ไม่ได้ครับผม หลุดหายนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการรื้อ แล้วก็ ใส่อะไรสองชิ้นนี้กันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นCanon E500 นะครับผม ถอดก็ถอดตัวนี้ก่อนนะครับเอาฝา ครอบ สแกนเนอร์นี้ออกก่อน แล้วก็ ฝาครอบ ปุ่มใช้งานด้านซ้ายนะครับ จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะครับผม หนึ่งตัวฝั่งนี้นะครับ หนึ่งตัวฝั่งนี้หนึ่งสองตัวนะครับประมาณสองตัว น็อตด้านหลังอีกตัวนะครับ เราจะถอดฝาข้างด้านซ้าย นี้ครับออกเพื่อจะ มองเห็น ตัวสายพานหัวพิมพ์แล้วก็สาย encoder นะครับผม ตัวนี้อีกตัวนะครับสองตัว จะมีสลักล็อกอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ เอาไขควงปากแบนตรงนี้ครับจิ้มไปตรงนี้ครับมันจะมีสลักล็อกอยู่ มันจะพอดีของเขี้ยวที่ว่า ล็อกอยู่พอดีนะครับ เราก็ยกเขย่านิดนึงครับผม ออกแล้ว โอเค ก็จะเห็นฝั่งด้านซ้ายเนี่ยครับที่ว่า สปริงมันหลุดหายไปนะครับผม ผมจริงจะต้องถอด ฝั่งขวาด้วยนะครับเพื่อว่า ฝั่งนี้ครับ ต้องถอดด้วยเพราะว่ามันเดี๋ยว มันจะใส่สาย encoder แล้วก็ ใส่สายพานหัวพิมพ์ลำบากครับ ด้านหน้าสองตัวนะครับผมด้านหลังสองตัว นะครับ ก็จะเห็นฝั่งด้าน ขวา แล้วก็ด้านซ้ายด้วยเวลาใส่สาย ต่างๆหรือว่าสวิตช์มันจะง่ายนะครับต่อการสวิตช์ครับผม เดี๋ยวเราปลดสาย encoder ออกก่อนนะครับสปริง โอเค แล้วก็ปลดล็อกด้านขวาด้วยนะครับที่มันล็อกสายอยู่นะครับ ดึงสายออกมาครับผม นี่ครับอันนี้คือสาย encoder ครับผม พอเรารื้อฝาข้างเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราต้อง รื้อยกชุดสแกนเนอร์ออกดีกว่านะครับเพราะว่ามันยุ่งยากเวลามันใส่ ลำบากนะครับผมไม่สะดวก ถอดชุดนี้ออกนะครับ เป็นปุ่มควบคุมด้านซ้ายนะครับผม สายแพ้ปลดออกนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสายแพ้ของชุดสแกนเนอร์นะครับ ปลดออก แล้วก็น็อตฝั่งนี้ด้านหน้า ของสแกนเนอร์1ตัวนะครับ แล้วก็ข้างหลัง1ตัวนะครับผม โอเค เรายกฝาสแกนเนอร์เพเยอ แล้วก็เราจะเห็นตัวนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องถอดออกมา เนี่ยครับจะเห็นตัวเกลียวนะครับ เราก็ใช้ไขควงแบนนะครับ เกลียวออก เนี่ยครับ หลุดออกมาละ อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ย ไม่ต้องถอดหมด เราก็จะได้สปริงตัวที่มันหลุดหายที่ว่าของเครื่องลูกค้าที่เอามาซ่อมนะครับผมเนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่กันครับผม อันนี้หักด้วยนะครับผม ตัวสไลด์ ของเครื่องลูกค้าครับตัวนี้ครับเงี้ยงมันหัก ถ้าปกติมันจะมีสองคู่บนคู่ล่างเหมือนตัวดีนะครับนี่ครับ ส่วนของเครื่องลูกค้าหักนะครับ ใช้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนยกยวงนะครับผม ทั้งตัว เปลี่ยนทั้งหมดนี้นะครับผมใช้ไม่ได้เลยมันหัก พร้อมสาย encoder เส้นนี้นะครับ นี่ก็เสียใช้ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับ ใส่จากข้างล่าง ด้านในนี้มาก่อนนะ เห็นไหมครับมันจะล็อกด้านใน ตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกด้านนอก เพราะเวลามันทำงานมันจะขยับได้มันจะให้ตัวได้นะครับสปริงจะให้ตัวได้ ขยับไปขยับมานะครับผม เนี่ยครับมันจะวิ่งไปวิ่งมาเวลาหัวพิมพ์ ทำงานวิ่งไปวิ่งซ้ายวิ่งขวามันคล้ายๆ เป็นโช้คสปริงไปในตัวครับผมตัวนี้ครับ แล้วก็จะสอด ตัวล็อกนี้เข้าไปนะครับ ใส่ยากนิดนึงนะครับแต่ก็ใจเย็นครับใจเย็น ใส่ได้อยู่แล้วครับผม โอเค แล้วก็เอาลวดออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวไว้ธรรมดาเพราะว่าเดี๋ยว มีสายพาน มาดึงรั้งเดี๋ยวมันก็จะตึงเองนะครับผม นี่ครับ พอใส่เสร็จปุ๊บเราเกี่ยวตรงนี้ไว้เสร็จปุ๊บแล้วก็ประคองประคองแล้วก็ดึงฝั่งขวาครับ ให้มันตึงอย่างเงี้ยครับผม โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่สาย encoder เส้นใหม่นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่คือสาย encoder นะครับ เส้นใหม่ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามันใส เป็นเส้นใหม่นะครับ รุ่นเดียวกัน มาดึงฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่เป็นสปริง ครับผมเราก็จะประกอบฝาสแกนเนอร์เข้า กับ body ให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งซ้าย2ตัว ฝั่งขวา1ตัวนะครับน็อตยึด นะครับ เรายังไม่ต้องประกอบอะไรนะครับ เปิด test แบบนี้เลยครับโล่งๆนี้เลยครับ เดี๋ยวเผื่อมัน ครับผมเราก็จะเปิดเครื่อง test ดูนะครับ ว่าเครื่องอยู่ในสถานะปกติไหม หมึกออกไหมชุด feed ทำงานปกติหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ ชุด feed กระดาษชอบเสียนะครับผม โอเคครับ เครื่องเปิดเสร็จแล้วนะครับผม คือเลขหนึ่งละ เดี๋ยวเราจะเป็น test กันนะครับ ว่ามัน ชุด feed ยังทำงานโอเคไหมครับ เมื่อสักครู่ที่เปิดไม่ติดก็คือสายแพรเปิดปิดเครื่อง มัน ลายมันขาดไปเส้นนึงครับ มันเลยเปิดไม่ติด ต้องแก้ไข ในส่วนนั้นนะครับ โอเค เป็นได้ปกติแล้วครับ ชุดฟีดทำงานได้ปกติหัวพิมพ์ก็ ของลูกค้าก็โอเคนะครับออกครบทุกสีแม่สีนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการ ซ่อม Canon E500 รุ่นนี้นะครับผม ถ้าเกิดใครมีอาการ ประมาณนี้ก็ลองทำตามดูได้นะครับผมเพราะว่าผมสอนละเอียดนะครับลองทำตามดูได้ ถ้าไม่มี ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักไลน์มาได้นะครับปรึกษาหารือกันได้ครับผมไม่ ยินดีรับให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับผม กดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ